ทุกเชล
แต่ว่าตัวเองเนี่ยเป็น original คนอื่นก๊อป Cambodia หมดตัวเองเนี่ยคือที่หนึ่งที่หนึ่งตะวันนา
หมด กูอยากให้เดวิดมาเล่าเพราะว่ามันอะพูดภาษาแต่มันพูดภาษาอังกฤษนะพูดภาษาอังกฤษกับเดวิดไอ้ไกด์บอกเนี่ย
สารตั้งต้น อืม อืม อืม
เอาประเทศมันไปเอาเมืองมันไปภาษาเนี่ยมาแปลงมาจากของมัน กูบอกว่าไอสัตว์มันจะแปลงมาจากของมึงแน่กูเดินขมวดขมวดไปกูเดินไอสัตว์มันจะแปลงมาจากของตอนนั้นยังไม่มีสงครามนะกูไปปีที่แล้วไอ้เหี้ย มันจะแปลงมาจากของมึงได้ยังไงไอ้เหี้ย
แล้วมึงคิดดูว่าเราเนี่ย ตอนอยู่ยังไม่ได้มีการปะทะกันอะคนไทยเนี่ย มีไหมสักตัวจะไปนั่งเหยียดอีดอกนี่เป็นคน
เออ
Cambodia อีดอกนี่เป็นคนเขมรค่ะกูไม่คบค่ะกูไม่คุยด้วยค่ะ
จริง
คนไทยเนี่ยที่เอาไปจ้างงานคนเขมรให้มาทำงานโอ้โหเอ็นดู คนนี้ทำงานเก่งนะ คนนี้เลิศดังนี้คนนี้น่าเอ็นดู คนนี้น่าดูแลเอามาเลี้ยงดูปูเสืออย่างเดียวแล้วมึงคิดดูว่าคนเขมรนะคิดต่อเรายังไงนี่ดูว่าอีนาโนอ่ะคิดต่อคนไทยยังไง แม้กระทั่งตอนที่มันอ่ะ ออกมาประกวดแล้วอ่ะออกมาประกวดมิสแกรนด์แล้วมันเนี่ยคือ mindset ของมันที่มีในหัว เนี่ยคือ mindset ของอีนาโนที่มีในหัวตอนที่มาประกวดแล้วคิดดูว่าอีเนี่ย ตอแหลขนาดไหน มึงอยากนะคะ วันนี้กูกินไวน์นะกูบอกเลยนะคะ คอกูลื่นปืดลื่นปืดนะคะ กูบอกเลย ทำมาเป็นหน้าซื่อตาใสไอ้ควาย ตอนมึงมาอยู่ที่ประเทศไทยนะ ร้านส้มตำทุกร้านเนี่ยรู้จักนาโนหมด ร้านกุ้งเต้นทุกร้านเนี่ยรู้จักนาโนหมด บอกว่าขอทำเป็นเขมรสไตล์นะคะ ขอเป็นแบบสดเท่านั้น ปลาร้าแบบสด เส้นมะละกอแบบสดนะคะ เขาก็ยังทำให้ตำให้มึงครกแทบแตก อีนี่ยังเนรคุณ อีนี่ยังจะเนรคุณประเทศไทย มึงก็คิดดูก็แล้วกัน เออ โอ้โห ถ้ามึงเนี่ยอยากจะดูถูกคนไทยใจจะขาด แล้วมึงจะแบบว่า โอ้โห แสดงตัวว่า โอ้ สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาโนค่ะ หนูพูดภาษาไทยได้ มึงจะแสดงตัวแบบนี้ทำไมตั้งแต่แรก เข้าใจปะ มึงฟังกูไว้เลยนะ ต่อให้มึงจะหยุดด่ากูไปอีก10 ปี10 ชาติ กูก็จะตามด่ามึง จองร้านจองผลาญมึง นะคะ สภาพ เส้นมะละกอทุกเส้นปลาร้าทุกตัว ไม่ได้ทำให้มึงสำนึกบุญคุณประเทศไทยเลยสักนิดเดียว นี่ค่ะ บ๊วยคืนชีพ บ๊วยคืนชีพ
หนูอยากได้น้ำเปล่าไหมลูกเผื่อคอแห้ง
ไวน์เท่านั้นค่ะ
<laughs>
วันนี้กูกินไวน์เป็นขวดค่ะ มึงเจอ สภาพ อีออก แล้วมึงคิดได้ยังไงโอ้โหตัวแรกๆ top top เลยนะตัวแรกๆ top top ที่นาโนคิดจะ mention ก่อนตัวแรกๆคือ1พี่น้ำ2เอลซ่า3หลินมาลิน แล้ว mention โอ้โหแล้วสุ่มแต่ตัว secret มา แล้วมึงสุ่มแต่ตัว secret มา มึงก็ได้ตัว secret ไปเลยค่ะ lifetime secret เลยค่ะ เออแล้วหายหน้าหายตาไปเลย
สู้ไม่ไหว
What the fuck you saying? You wouldn't understand, it's a human language. You idiot. ควายโง่นะโง่ก็ไปเรียนหนังสือค่ะ ฟังไม่ออกก็ไปเรียนหนังสือค่ะควาย ส่งบวยคืนชีพนี่ค่ะ แดกเข้าไปค่ะส่งบวยนาโนค่ะมึงเจอค่ะ Delivery ถึงหน้าบ้านเดี๋ยวกูส่งเคอรี่ให้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะนี้บวยคืนชีพ กินแล้วหีเหม็นกิน
คือไม่เกี่ยวนะคะนาโนไม่ต้องกินก็เหม็น
ไม่ต้องกินก็เหม็นอยู่แล้ว
นาโนไม่ต้องทานนะคะ
ทำภาพ สุ่มแต่ละสุ่มเจอตัว secret จะด้วย
นี่พี่เอลซ่าเขาดื่มไวน์นะคะเพราะว่าแต่น้องเอลซ่าดื่มแต่น้องนาโนดื่มเยี่ยวนะคะรักษาทุกโรค <laughs> ปัสสาวะรักษาทุกโรคเคยเข้ากลุ่มปะ
เหล้าขาวค่ะอีหรอกนาโนนั่งจิบเหล้าขาวกินกับถั่วอยู่ นาโนพี่ไปดูไบอ่ะพี่เที่ยว Sexy Fish นะคะน้องออยไปอิตาลีไปสวิตเซอร์แลนด์ไปอิตาลีพี่เที่ยวดูไบเพื่อนพี่เที่ยวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์หนูเที่ยวไหนลูก หนูเที่ยวไหน นานาซอยพนมเปญหรือเปล่าหืมหนู
เดินรองเท้าแตะเปียกโคลนอยู่อีดอก
เออ เดินรองเท้าบิดรองเท้าเบี้ยวอยู่ในซอยลงเกลือหรือเปล่าลูกหืม ช่วงไหนลูก ฮะ
ร้อนไหมเปิดแอร์ไหม
ไม่ต้องเปิดไม่เป็นไร ฮะ สภาพ
แต่มันหายไปเลยนะ สู้ไม่ไหวอีดอก
เสื้ อผงเสื้อผ้าเนี่ยใส่อยู่บ้านเนี่ย ภาพรวมเนี่ย แรงงานต่างด้าวเลยกรรมกรมาก
กูปะ กูปะหรือว่ากูอันนี้คือแรงงานต่างด้าวของจริงแรงงานต่างด้าวของจริง คือด่านาโนผิด
แต่
ด่ากู
เขาเหมือน
เข้ากูหมดเลย
ผมเนี่ยรวบตึงไม่ได้สวยนะลูก
ปล่อยก็ไม่ได้สวยนะลูก
เอารวบตึงอยู่
แต่งหน้าเนี่ยก็ไม่ได้สวยนะลูก
ช้อปปิ้งที่ปอยเปตกับช้อปปิ้งที่อิตาลีอ่ะมันไม่เหมือนกันนะลูกนี่ปึ้งปึ้งปึ้งปึ้
ปึ้งปึ้งปึ้งเข้าไปลูก
งอกเอวโพกปึ้ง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  นาโนอะไรคะคอแล้วก็สะโพกเลยค่ะอีดอกคอแล้วก็ไปสะโพกเลย ฮะ
โอ
คือ้อะไรลูก คืออะไรลูก เปลี่ยนชุดด่วนมีคน
หนูไม่เปลี่ยนชุดก่อนนะลูก ก็พี่ใส่ให้นาโนอ่านไงลูกนี่ไง
เพื่อนกูนะอันนี้คือชุดอยู่บ้านค่ะแต่งออกมาอีนาโนยังเทียบไม่ติดเลยค่ะอีนาโนนะลากชุดลาตีตีฟาล่ามาเลยค่ะปะกัน1 ต่อ 1ออยนาโน
แล้วกูใส่เสื้อตัวเนี้ย
มึง
ก็สู้กับกูได้มาดิ
นี่ค่ะ คิดดีทำดีพูดดีผิดปากดีค่ะ ปะกันได้เลย1 ต่อ 1นะคะ ลูก รู้จักไหมคะ ถ้ามึงอยากจะเป็นที่หนึ่งตะวันนาขนาดนั้นค่ะ มึงมาเจอที่หนึ่งนี้ก่อนค่ะราชเทวี ถ้ามึงอยากจะเป็นที่หนึ่งปอยเปตที่หนึ่งพนมเปญมึงปะกับที่หนึ่งราชเทวีก่อนหนึ่งค่ะอันนี้คือที่หนึ่งทองหล่อค่ะที่หนึ่งทองหล่อแกไหมที่หนึ่งราชเทวีค่ะปะกันเลย
บ้านพี่เดินออกมาเป็นสยามพารากอนเลยนะคะขวามือเป็นเซ็นทรัลเวิลด์ค่ะหนูอยู่ไหนลูก
นาโนอยู่ไหนลูก
อยู่ไหนลูก
อยู่ไหนลูก
อีดอก
หืม
กระจกเนี่ยเทียบกับกระจกกูสิเนี่ยเอาหันไปค่ะลูกเอา
ปึ้ง
สักปึ้งหนึ่งเอาลูกเครื่องสำอางเนี่ยน่าจะแพงเครื่องสำอางเนี่ยน่าจะแพงกว่าชีวิตมึงทั้งชีวิตอะ
หมึกกรุบหนึ่ง นั่น จบ นะคะ
พี่เอลชอบบริจาคมา
เปิดแอร์หน่อยดิร้อนอ่ะ
เอากูว่าแล้วล่ะอีสัตว์นั่งด่าคนนี้ไม่ร้อนยังไงเลยเหี้ยไม่เล่นทำของใส่อยู่เปล่าก็ไม่รู้ พี่กลัวของเขมร
ไม่แล้วผีอ่ะมันผ่านข้ามชายแดนมาได้ไงผีอ่ะ ของ ผีนาโน มาเจอเจ้าที่ประเทศไทยฝั่งตะเข็บชายแดนตายหมดค่ะ พี่บอกเลยว่าผ่านตม.มาไม่ได้ค่ะติดตม.หมดอีนาโนนี่ถ้ามาก็ติดตม.เหมือนกันค่ะ โดนพนักงานตบตาย
อีสัตว์รอให้ไม้ห้วยขวางอีกสักรอบหนึ่งกล้ามาไหม
กล้าไหมกล้าจะมาห้วยขวางไหมน้องนาโนผิดที่นาโนนี่จำลองสถานการณ์มันจำลองสถานการณ์วันนั้นคอมโบพิชชี่นาโนน้อยไปค่ะมึงเจอคอมโบ
มึงอยู่ฝั่งนี้มึงอยู่ฝั่งนี้
ออยเอลซ่าค่ะ จำลองสถานการณ์อันนี้เป็นพิชชี่อันนี้เป็นนาโน จริงหน้าหีดอกทองอีเอลซ่าอีหน้าเหี้ยอีควายอีโง่ <laughs> พิชชี่หันไปขำก่อนอย่างแรกพิชชี่บอกหืม
อืม
จริง พิชชี่จริงพิชชี่แบบหืมโอเคจริง
คือดูหน้าเพื่อนก่อนรอบหนึ่งอีสัตว์คือมั่นใจไหมที่ด่าชาวบ้านเนี่ยมั่นใจตอนไหน
อันนี้ คือหันมา
มั่นใจยังก่อนที่จะด่าชาวบ้านมานาเฮียก็เช็คแล้วก็ใช่
เออ ด่าไอ้นวัดคนไก่เนี่ยชอบด่าคนอื่นชอบมีปัญหากับเขาไปทั่วอีพิชชี่
อีพีชี่หันไปนั่ง
หันไปบอก จริงจริงนะหนู
เดี๋ยวเผื่อพวกนี้นาโนทำคลิปมาด่ากูไอสัตว์คือกูโดนด่าโดนนาโนด่าอีกรอบหนึ่งไอสัตว์คือเป็นใคร